สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง En Story วันนี้เนี่ยผม เพิ่งได้ของเล่นใหม่มา ของเล่นใหม่ของผมก็คือสิ่งนี้ มันก็คือ รอก หรือคือเรียกอย่างคือตะข่ายดักปลา เราไปดูกันครับว่าพอกางออกมาแล้วน่ะ รูปแบบของตะข่ายมันจะเป็นแบบไหนครับ เรามาลองแกะกันดูครับ แกะออกมาด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แล้วก็ กางออกมา มันก็จะเป็น ทรงนี้ครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่อง แล้วก็มีซิป อยู่ฝั่งนี้ 1 รู แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่ใส่เหยื่อ หลังจากนี้เราก็จะ ลองไปทดสอบดูว่ามันดักปลาได้จริงไหม ที่ผมซื้อรอบตัวนี้มาเนี่ย ผมอยากรู้ว่าคลอง หลังบ้านเนี่ย มันมีปลาจริงหรือเปล่า ผมก็เลย หาซื้อตัวนี้มา เป็นตัวที่ในเว็บขายของออนไลน์เนี่ยซื้อกันเยอะมาก ผมก็เลยเอามาลองดูว่ามันดักปลาได้จริงไหม เราไปลองดักปลากันเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่กู้ รอบดักปลามาเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างที่เห็น ได้มานิดหน่อย ได้ปลาซิว กับ ลูกปลาชะโด ลูกปลาชะโดที่ตายนี่ คิดว่าน่าจะเข้าตั้งแต่แรกๆ แล้วก็ทิ้งไว้ทั้งคืน มันก็เลย ไม่มีอากาศ น่าจะเลยก็เลยตาย ก็พอได้ กับข้าวไปมื้อๆหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง En Story กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ